เรียบร้อยแล้วจ้า แกงเผ็ดไก่หน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง แกงเผ็ดไก่สูตรสาวขอนแก่นจ้ะพี่น้องโอ้เป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยจ้ะพี่น้องอือหอมเครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับสาวเมืองขอนมีสาวเมืองขอนสิพามาแกงขั่วไก่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือพริกแกงที่ว่าปั้นไว้เรียบร้อยนะจ้ะพี่น้องเนาะ พริกแกงของเฮาก็แบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาจ้ะพริกแกงก็มีพริกแห้งแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ข่ากระเทียม หอมแดงพี่น้อง ปั้นร่วมกันเลยจ้ะมื้อนี้บ่ตำเลยจ้ะมื้อนี้สาวขอนแก่นบ่ตำมื้อนี้สาวขอนแก่นปั้นเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ
สาวขอนแก่นใส่หม้อน้อยโพดพี่น้อง อืมหม้อน้อยเกินไปอ่ะ แต่ก็ไก่เฮาก็หลาย สิบ่ได้เปลี่ยนหม้อซะบ่จ้ะ หม้อเนี่ย ไก่สุดๆพี่น้อง อุ๊ยตายแล้วต้องได้เปลี่ยนหม้อแล้ว บ่เปลี่ยนหรอกจ้ะเอาจังซี่ล่ะเดี๋ยวมันอบลงไปแล้วมันมันสุกแล้วมันก็สิยุบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ากะหม้อกะน่าสิได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสาวขอนแก่นสิอบน้อยเลยเนาะปิดฝาเลยจ้ะ สาวขอนแก่นก็ใส่ทุกอย่างเลยค่ะเป็นตีนเป็นเครื่องในเป็นเนื้อสาวขอนแก่นก็สับใส่จ้ะพี่น้องมีตีนพร้อมตีนไก่ เรียบร้อย สาวขอนแก่นก็สิเทน้ำที่เฮาล้างจ้ะที่เฮาล้างจากเครื่องปั่นน่ะจ้ะบ่ต้องทิ้งจ้ะ ล้างเทใส่เลย อือหือ พริกเฮา เออหม้อซ้ำนี่ก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้องบ่มีปัญหาเดี๋ยวก็สิเอาฝาปิดให้อบอยู่ในนี้นะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ขอปรุงในจักหน่อยได้จ้ะพี่น้อง ใส่หวานน้ำตาลน้ำตาลก็หนึ่งช้อนช้อนกาแฟเขาจ้ะพี่น้องช้อนกาแฟช้อนชาเดียวกัน สองผงนัวจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้จ้าผงนัวผงนัวเยอะไปนะจ๊ะ ประมาณนี้จ้ะ เยอะไป สาม น้ำปลาจ้ะ สอง ใส่ลงไปเลยจ้ะสี่ช้อน คนจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง คนเพื่อว่า เครื่องเข้ากันเดี๋ยวจักหน่อยสาวก็จะสิปิดฝาด้วยจ้ะ เพราะน้ำบกก็สิพอดีละจ้ะหม้อซ้ำนี่เนาะ เดือดบุบๆดูจ้ะพี่น้อง อุ้ยหอมสมุนไพรบ้านเฮาฝรั่งตื่นขึ้นมานี่ฝรั่งจามปิดๆเลยล่ะนี่ <laughs> สมุนไพรบ้านเฮา เรียบร้อยเดี๋ยวปิดฝาจ้ะพี่น้องให้ละอุอยู่แบบนี้แหละเนาะ นี่น้ำเขาก็เริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สาวขอนแก่นบ่มีใบมะกรูดเด้อจ้าสาวขอนแก่นสิใส่ใบอันนี้แทนจ้า มันเป็นใบกะเพราฝรั่งมาจ้ะพี่น้องทางเยอรมัน หรือว่าเป็นใบคล้ายๆมันก็คล้ายๆใบกะเพราบ้านเฮานะพี่น้องสิ กินแบบเดียวกันเลยจ้าสาวขอนแก่นสิเอาตัวนี้ใส่ลงไปจ้ะ แน่นนะ เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าแกงเผ็ดไก่หน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง แกงเผ็ดไก่สูตรสาวขอนแก่นจ้ะพี่น้องเป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยจ้ะพี่น้องอือหอมเครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง นี่ ถึงในไก่ตีนไก่ฝรั่งเพิ่นบ่กินเนาะพี่น้องเนาะเขาก็กินแต่ว่าพ่อใหญ่อยู่เฮียนบ่กินดอก เขาก็กินนะพี่น้อง หน้าตาน่ากินมากหอมหอมเครื่องแกงเฮาพี่น้องตะไคร้สาวขอนแก่นก็ปลูกเองพริกก็ปลูกเองจ้ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างปลูกเองเลยจ้ะ เอาละจ้าคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะไปก่อนนะจ้าเจอกันคลิปหน้าคลิปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องสิพาเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง